หอมหอม สวัสดีครับที่นี่โรงเรียนบ้านคอปล้อง ห้องน้ำเป็นไง ไปดูกัน
ห้องน้ำสะอาดสะดวกสบายมีที่ฉีดก้นด้วยค่ะ มีเจลล้างมือด้วย ถูกสุขลักษณะ เยี่ยมทำถึงมาก
โรงเรียนบ้านคอปล้อง ขอส่งเสริม ตามนโยบาย
สุขาดี มีความสุข Happy Toilet
สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม โรงเรียนบ้านคอปล้อง ขอขอบคุณค่ะ
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na pagdilat ko.
I wanna ride. Can I ride? I wanna ride.